ไปคนละทาง
จอดรถไว้นี่เนาะ ผมสิลงทางพี่
เอา
เจ้าขึ้นทางพุ่น ชั่วโมงหนึงว่าพอกันอยู่นี่เด้อไปสำรวจ
โอเค จะไปก่อนเด้
โอเคครับ
อย่างไปก่อน
ไปเฮา พี่น้อง ไปเบิ่งทางนี้เฮา สำรวจเบิ่ง ท่านสิไปไสนี่แต่ว่าทางงามงามเด้อพี่น้อง แต่ว่าตกลงกับพ่อใหญ่แต้มไว้ว่าให้ย่างไปคนละทางหูยินเสียงรถอยู่สงสัยมีคนมาเอาบ่แม่นเอาไปใส่ท่าเด้อเต้ปานนั้นว่าสิย่างอีหยังวะ โอ้โห ปานนั้นตกลงกันว่าสิย่างไปคนละทางโอ้นายเด้อพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับมื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้อง ไปเลาะป่าเลาะทุ่งหญ้าแถวนี้ล่ะจักเป็นอยู่แถวบ้านใดบ่ต้องหูน้ำกันพี่น้อง จังไปเลาะเบิ่งน้ำกันครับไปเลาะทุ่งหญ้าสะวันนาน้ำกันครับผม
ไก่ได้ครับแม่นบ่
จังว่า ผมก็บ่เคยมาเที่ยวแต่ว่ามันงาม
โอ้โหงาม
เบิ่งนะโอ้ย สวยงามมากคุณน่ะมันสิไปไสนี่แม่
ทางกับเฮือนคนละทางตัว
อันนั้นเฮียนเพิ่น อยู่ไสบ่
บ่ไปบ่ฮู้ได้อล่ะเนาะ
ไปบ่ ทางเส้นข้างหลังก็เลยบ่ได้ไปซ้ำ
ทางพวกใหญ่เนาะ
ทางเส้นข้างหลังเลยบ่ได้ไปซ้ำเนาะเฮาก็ได้
โอ้ย ยากสวรรค์
บอกแล้วเฮามาเลาะทุ่งหญ้าสะวันนา
เนี่ยเลยบรรยากาศทุ่งนาสวรรค์ที่ตะเกียง้
โอ ยนี่ทางมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปพอดีนี่ นั่นทุ่งหญ้าสะวันนา
บ่ไปดอก เที่ยว
ทางลงไปเถียงเขาเจ้า หมู่บ้านเขาเจ้า นู่นน่ะเจ้าถิ่นก็อยู่น่ะ
เป็นอยู่บางครั้ง
โอ้ยเฮาสิไปไสเนาะ เฮาล่ะบ่รู้จักว่าบ้านอีหยัง
โอ้ทางครับ คนละทาง เลย ก็ถนนใหม่
เนี่ยนี่ก็มีทางขึ้นไปจักขึ้นไปไส
โอ้
โอ้ยทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าสะวันนา
เคยมา
ยัง
ไอ้เด็กๆเพื่อนยังนี่มองเขาเฮ็ดเพื่อน
ก็จังว่ากะมองเพิ่นเฮ็ดเขื่อนนั่นแหละแต่ว่าเขื่อนอีหยังอยู่ไสซะเด้
ที่ละเพื่อน
พู้นน่ะ
โอ้ยนี่ยังโอ้มีเสียงคลาสสิกเว้ย
ไส
อันนี้ข้างหน้า
โอ้
เพื่อนเนี่ยมันเป็นของเขาที่ตาย
มันก็เฮ็ดไปเบิดน่ะพี่น้องตอนนี้โครงการเพิ่นเนาะโครงการเฮ็ดไปเบิดครับหม้องใดมีคลองน้ำคลองหยัง แต่เฮาก็บ่ทันมามี
เพื่อนใส่มันเคยผ่านบ่
บ่ผมบ่คุ้นเลยเด้อเส้นนี่ มีคนอยู่เขาแวะถามเพิ่นอยู่บ่
มันยังหลงอยู่บ่ โอ้ยมันอยู่บ่แม่
เนี่ย กล้วยปี เข้าไปอยู่บ่
ไปทางไหน
ฮะ ไปอีกบ่
ข้างหน้าจะเป็นอันนี้ก็ กงหญ้ากงหยังนั่นนี่อันนี้
กกย่างกกหยังอีกอยู่นี่
เด้ๆแม่นบ่
โอ้มองใดอยู่ยังบ่ทันได้ฮู้อยู่
นี่กงหญ้าหมองเฮาผ่านมื้อนั้นแม่นบ่ แต่ว่าไสล่ะ โอ้ทางเฮาบ่เคยมาเนาะ แต่มันผ่านเหมือนเฮาจื่อกงหญ้ากงหยังอะนะที่เฮา
โอ้เสียงมันก็เสียคืองาม
คือช่วงงามแท้
โอ้ยพุ่นแหม ทุ่งหญ้าสะวันนา โอ้ยมันสิไปออกไสเนาะพี่น้องเอ้ย แม่น
กงหญ้าสะวันนา
ยังรอบ่ทันเบิดอีกเส้นข้างหลังก็งามคือกัน
โอ้ ไหนบ้านไหน
เลาะไปนำกันพี่น้อง โอ้ยนี่ก็งามเด้เบิ่งในเป็นพระลานหินเนาะโอ้ย ต้นไม้กำลังปลงใบล่ะพี่น้อง ทุ่งหญ้าสะวันนาสองฝั่งทางเลยครับฝั่งพี่ก็คือกัน โอ้ย
ใส่มัน
พูดน่ะถ้ามันเขาเจ้าก็ยังมาดุดปลูกมันได้เสยได้มีแต่ก้อนหิน ฝั่งพี่มันเป็นไร่นาข้าวเด้อพี่น้องโน่นๆ ฝั่งนี้เพิ่นเฮ็ดมัน นั่นเด้ เถียงยายตัวนั้น
ง่ายไปอี
<laughs> ยายที่เฮามาบ่มีไฟฟ้านั่นน่ะบ่แม่นบ่
ก็
เอ้าอันนี้เด้เถียงไผซั่นนี่ เถียงยายคือกันบ่นี่
เถียงว่าคือมาหุบ
นี่เดี๋ยวทางลงไปเห็นบ่ โอ้เฮาสิไปไสพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่อุ้ยงามอีหลีทุ่งหญ้าสะวันนา
อยากเอา
เฮาแม่นหญ้าก็บ่ฮกแฮงเป็นแต่มีดอกกระเจียวครับ
ดอกเดียว
แม่น
ยามนี้บ่
จักหน่อยแหล้วแต่มีฝนตกมาฝนน่ะบ่ตกจักเทื่อดอกกระเจียวก็เลยแห้ง
แล้ว
นี่มันถาโพขึ้นมาอยู่
โอ้ยไหน
อย่าบอกนะว่าต้นนานั่น
มาจังได
ต้นนาเป็นแฟนน่ะอย่าบอกนะว่าไฟไหม้ป่า
แน่นอนนะครับไป้
โอ ยไฟไหม้ป่าพี่น้องโอ้เสียหายเบิดบ่แม่นดอกกระเจียวขึ้นแล้วบ่ พ
เออมันจะดอกูกระเจียว
นไข่ดีทุ่งหญ้าสะวันนาฟังพี่
ว่าแต่สอง
อุ้ย
โอ้บรรยากาศ
มามัน เข้าไปลองเบิ่งบ่
งามสวัสดี
เข้าไปวัดฟังนี่คือเป็นตามีดอกกระเจียวโพดแท้ไฟไหม้ป่านี่
ไปว่า
โอ้ย
โอ้สองป่า
ดีดีเด้อมันบ่มาล่ามมาใหม่ฟังพี่น้ำทุ่งหญ้าสะวันนาอุ้ยสวยงามมาก สวยงามมาก
โอ้ย
งามเนาะเขาพลาดได้จังไหนเส้นนี่เขาก็บ่เคยขึ้นมา อุ้ยมันงามอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
งามงาม
สวยงามมาก
งามหลายงามหลายทุ่งหญ้าสะวันนา
ครับบ่ได้มาเลาะกับบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ
มองนี่มองมีหมาเพื่อนป่าเนาะ หมาไฮน่านะเออหมายังก่อน
สิงโต
สิงโตกับหมาไฮน่านะ ยังกับหมายังก่อน
หมาไฮน่าไฮยีน่า
เออไฮยีน่า
ไฮยีน่าบ่แม่นหมาไฮน่า เออสิงโตที่มันคาบกวางขึ้นไปต้นไม้ล่ะไฮยีน่าก็มาถ่ายกินมัน
นี่ล่ะกล้าเป็นกกนี่เห็นบ่กกนี่
เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ก็สิไปซื้อ
เราต้องไปสำรวจโอ้ระวังระวังอย่าปากดังโอ้ยบ่ได้บิดเลยเด้อนี่มันไหลลงข่อยเอง
คุณนะ บรรยากาศ นั่นละนั่นละระวัง
รถมันไหลลงข่อยเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เออแฮงบ่ดี
โอ้ ยเบรกบ่ดี
ระวังมันแก่เด้อแฮงบ่มีเสียงอย่างเขา
เบรกบ่ดีบ่พอที่ล้อรถน่ะอยากคอนเทนต์อยู่บ่
โอ้บรรยากาศ ไปหน้าคนนี้
จังว่ามันไปไสนี่
ไปให้สวน
ไปไสบ่ ไปสวนเขาเจ้า
ไปเถียงหลังไหนไม่ยาน
บ่ไปดอกเนาะ
บ่แม่นยานหยังได
ย่านสิงโต
โอ้
โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย มันงามอีหลีเด้
โอ้ยบรรยากาศเนาะ
โอ้ยลัดไปหนีก็ได้เด้อนี่
โอ้ยลัดไปได้เลย
ไปบ่ ไปชมทุ่งหญ้าสะวันนา
ไปบ่ได้เลยข้อดำ
มังหันนี่ได้อยู่ของมังหันเนาะโอ้ยพี่น้องมึงเนี่ยมันงามอีหลีเด้
งามบ่งาม
มันเป็นหญ้ากอเพกเนาะกอเพก หญ้าเพกหญ้าหยังมันแห้งนะพี่น้องแม่น
เรื่องบ่อยากเฮ็ด
แม่น นี่แหละก่อนกอเพก
นี่บอกว่าเป็น
แม่นครับ อุ้ยแย่อีกละ อุ้ยข้างหน้ากันแยกอีกแล้วบันไปทางไหนอีกแล้วบันนี่ นั่นแยกอีกแล้ว โอ้ยเขามาแล้วบอกว่านี่ มันคือคุ้นๆเนาะ
ของคือ
คือสุหมอง คือสุหมองแต่ว่าบ่ทันเคย
ไปทางไหนล่ะ
เดี๋ยวจอดก่อนพี่น้องโอ้ย
แม่นบ่เคยมาแล้วบ่
ทุ่งหญ้าสะวันนา สวยงามมาก
ขึ้นมาจากทางนี้
งามอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
สามแยก
แม่น มาแต่ทางนี้ล่ะ มาพอสามแยกจักสิไปไส ไปทางนี้ก็งาม จอดรถไว้นี่เนาะ ผมสิลงทางพี้ เจ้าขึ้นทางพุ้น ชั่วโมงหนึ่งมาพ้อกันอยู่นี่เด้อ ไปสำรวจ
เออ จะไปก่อนเด้อ
โอเคครับ
ย่างไปก่อน
ไปเฮา พี่น้อง ไปเบิ่งทางนี้เฮา สำรวจเบิ่ง มันสิไปไสนี่ แต่ว่าทางงามงามเด้อพี่น้อง แต่ว่าตกลงกับพ่อใหญ่แต้มไว้ว่าให้ย่างไปคนละทาง หูยินเสียงรถอยู่ สงสัยมีคนมา เอ้า บ่แม่น เอ้า ไปไส ท่าเนี่ยเต้ ปานนั้นว่าสิย่างอีหยังวะ <laughs> โอ้โห ปานนั้นตกลงกันว่าสิย่างไปคนละทาง โอ้ นายเด้อพี่น้อง โอ้ย โอ้ ถ้าพ่อใหญ่อยู่โดนเติบพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปก่อน ปานนั้นบอกว่าย่างไปคนละทาง โอ้ เที่ยสิขี่รถมา ไปรอฮอดไสล่ะ <laughs> พุ้น พุ้นนะ ทุ่งหญ้าสะวันนาพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ลาวขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาทุ่งหญ้าสะวันนาก่อนแล้ว ว่าแม่นพ้อสิงโตบ่จักจะง้อคืน โอ้ แต่ว่ามันเริ่มเขียวแล้วเนาะ แต่ว่ามันเริ่มเขียวแล้ว หญ้า หญ้าพันว่าเว้าผิดอีหยังก่อนนี่ ต้นไม้เริ่มบองโป่งใบแล้ว เนี่ย โอ้ย งามงาม นั่นแหละเถียงที่เจ้าว่ามีรถจอด แต่ว่าจักเขาเจ้าลงไปทางใด นี่ตรงหน้า ตรงหน้าเฮาก็มีเถียงอยู่เด้
คู่เมืองมันเมืองมัน
วนไปวนมาอยู่นี่บ่เดี๋ยวนี้ ท่านฮอดไสบ่ นี่เด้ มีเฮือนคนอยู่ บ่มีเฮือน บ่มีคนอยู่ บ่มี เออ เพิ่นนอนอยู่ในมุ้งนั่นบ่
แต่มันก็อยู่ แต่ว่าเขาไปอยู่ ไป
เอา เทิงๆ เป็นหยังบัดนั้น ฮะ เทิงๆ มันคือเป็นขั้นหินเต็มอยู่เนาะ อยู่ข้างป่ามันเด้อพี่น้อง โอ้ เทิงๆ เป็นหินเด้อ เป็นอีหยังน่ะ โอ้ย ทางแหม ป่าขาวๆ อยู่นำไฮ่น่ะ มีแต่ก้อนหินเด้อ เขาเจ้ายังปลูกมันได้เสย
แต่ว่ามันก็เมืองเก่าได้
ว้า เขาก็จังออกมาไกลเติบแล้ว แม่น มันต้องพ้อคน มันต้องถามคนเหลือเกิน เสียงหยัง เสียงจักจั่นบ่
ไปเห็นไปทำสวน
โอ้ย ทาง โอ้ย ทางงามเป็นตะขี่วิบาก เอาแต่ว่าข้างหน้าคือสิเป็นคอนกรีตบ่ดอก ลงค่อยแล้วพี่น้อง คือพุ้นแล้วข้างหน้าพุ้นขาวๆ พุ้น
ป้ายนะ
แม่น จะเข้าไปเบิ่งป้ายพุ้น อุ้ย ฟังพี่ อู้ ขนาดมีแต่ก้อนหินไฟก็ยังไหม้ได้เนาะ ไฟป่าไหม้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ
ลากหินเดิน มันบ่ได้ไปทางขึ้นนี้ก็ได้
ฮะ
ขึ้นนี้ก็ได้
เอาขึ้นไปไสอีกวัน ขึ้นไปบ่
ไปทางขึ้นบ่
สิขึ้นซะบ่
ไปได้หลาย
เนาะ แต่ว่าเฮาตรงไปก่อนเนาะ เฮาสิบ่ฮอดจักเทื่อ เฮามีแต่โผล่ขึ้นว่า โอ้ บ่แม่นป้าย เป็นคันฮั้วเขาเจ้า หม่องใดอีก เออ ผมว่ามันมีป้ายสิไปอ่านเบิ่งน่ะนะ โอ้ ลานหินก็งามๆ เออ
ยังจักจั่น
แม่น เว้ากันบ่ได้ยินแล้วเฮาบาดนี้ เอาลงทางล่างก็ได้เด้ แต่มันงามพร้อมพุ้นน่ะ เบิ่งที่หนทาง อุ้ย
ไปไสอีก
อีกแล้ว มาฮอดสามแยกอีกแล้ว เฮาสิไปไสอีกบาด
หลายทางไป
เฮาสิไปไสนี่ โอ้ แต่ว่าแต่เสียดายเนาะ เบิ่งแน่ ไฟป่าไหม้เบิด
จักจั่นฮ้อง
เอาพี่น้อง เดี๋ยวจอดก่อน ให้พี่น้องฟังเสียงธรรมชาติจักหน่อยหนึ่งครับผม โอ้ย นี่แน่พี่น้อง ธรรมชาติ เสียงจักจั่นฮ้อง เดี๋ยวหาเบิ่งโตมันกันนะ จักโตหนึ่งอยู่ต่ำๆ บ่มีบ่วะ หาโตให้พี่น้องเบิ่งกันนะ แต่ว่าฝั่งนี้ดีนะครับ ไฟบ่ลามข้ามถนนมา แต่ว่าฝั่งนี้ไฟไหม้เบิดครับ ว่าถนนเส้นนี้ก็จักสิลงไปไส จักจั่นก็ฮ้องดีคัก ครับ ทางเส้นนี้ก็ลงไป แต่ว่าฝั่งนี้ โอ้ย ไฟไหม้เบิด โอ้ย เสียงจักจั่น แม่นต้นกระโดน ดอกโลนเบิดล่ะ พี่น้อง
จั่นก็จ้ำแจ่วของสิบ่แซ่บ
ยังไง ถ่ายอยู่นี่เด้อ ลงไปรอเบิ่งทางล่างคราวหนึ่ง ลงไปเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้อง คราวหนึ่ง จั่งวนขึ้นมา ทางมันลงไปซ้าย โอ้ แต่ว่าสองข้างทางพี่น้องเอ้ย มันเป็นทางไปไฮ่เพิ่นบ่ โอ้ แต่ว่าฝั่งนี้เพิ่นอ้อมฮั้วอย่างดีเลยเด้อครับ ว่าฝั่งนี้เพิ่นบ่ได้อ้อม ทุ่งหญ้าสะวันนา โอ้ ไฮ่พันธุ์ครับเด้อ งัวก็มี โอ้ เถียวมาเมื่อกี้งามๆ หญ้างามๆ ไปดอกพี่น้องทางนี้ โอ้ย มีแต่ไฮ่มัน โอ้ย เอา งอคืนดีกว่าพี่น้อง โอ้ย งามหลายเด้อพี่น้องเด้อ เสียอย่างเดียวแต่ป่านี่เพิ่นไฟไหม้นะครับ เสียงจักจั่นฮ้องพี่น้อง โอ้ย ธรรมชาติ แต่ใบไม้ก็เริ่มป่งเริ่มเขียวแล้วครับ คือจั่งช่วงที่ผมมาเลาะช่วงเดือนก่อนเนาะครับเนาะ มันสิแห้งเบิ่งแห้งไปเบิด เพราะว่าใบไม้มันโลนใบนะครับ ตอนนี้ก็กำลังป่งเลย เลาะนำกันครับผม สวยงามมากพี่น้อง โอ้ หุ่นทุ่งหญ้าสะวันนา โอ้ เถียงบ่มีคนอยู่เนาะ มีห้องน้ำอย่างดีนะครับเด้อ แต่ว่าเพิ่นก็อาจสิมาอยู่อยู่ดอก แต่ว่าช่วงตอนนี้เพิ่นอาจสิเข้ามาในบ้าน เพิ่นไปธุระไสเนาะ นี่ก็มีทางลงไปเลย ทางลงไปเถียงนั่นแหละ โอ้ย มันเป็นทุ่งหญ้าสะวันนาอีหลี
แต่ว่ามันบรรยากาศดี
สวยงามเนาะ แต่ว่ามันยามหน้าฝนมันสิเป็นจั่งใด ผมว่ามันก็สิบ่เขียวงามคักบ่ ตอนนี้มันมีแต่กอหญ้าเพียกแห้งนะพี่น้อง
<laughs>
มันบ่มีแล้วเห็ดผมว่า มันบ่เป็นป่าเห็ดแล้วมันสิออกได้อยู่บ่ งามหลาย
เลย
จอดก่อน จอดก่อนพี่น้อง จอดก่อน โอ้ย ไปทางใดอีกบาดนี่
เคยมา ออกไปทางพุ่นแล้วมัน
โอ้ พี่น้อง วนไปทางพุ่นสุดทาง ทางนี้เขาก็มาแล้วเนาะ
แม่น
ทางหลังนี่เขาก็มาแล้ว เหลือแต่ทางนี้พี่น้อง
คือเป็นตางาม มีใบไม้
ครับผมพี่น้อง
กำลังป่ง
เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าจั่งไปทางพุ่นนำกันเนาะครับเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ สวยงามมาก คือบ่ถ่าย มืนตาบ่ขึ้นบ่
แม่น บรรยากาศ
มันน่านอนมาก
เลี้ยวขวา
ระดับนี้แล้ว เสี่ยงชีวิตมาก ถ้ามีรถมาก็เรียบร้อย เสี่ยงชีวิตอีหลี เป็นฉากเสี่ยงตายในตำนาน แม่น